ลงเหล็กสองไหมไม่ดีแล้วไอ้สัตว์ ไมเคิล โอ้โห วิ่งมาส่องไฟฉายให้เขาดูดฟรี นี่อ่ะไอสัตว์ กา ผลของการเล่นโซโล่คือ ไม่มันไปยืนให้เขาดูดฟรีอ่ะเข้าใจปะเข้าใจครับว่ายืนให้เขาดูดฟรีปะให้เขาขึ้นขั้นสองง่ายๆอ่ะมันเลยเล่นยากครับ ได้ได้ ไม่ถ้าถ้าถ้าไม่มีเค้กเอาไอดีกูไปเล่นเนาะ ช่วยแล้วกันให้มันช่วยกันเองแล้วกันปั่นละ ขั้นสามตลอดเหรอ สามนาน แล้วไอ้เมคไปไหนอะไม่ไปช่วยนะอ๋อ นี่แหละ การที่มึงยืนให้เขาดูดฟรีมันก็จะเล่นกันยากๆหน่อย เพราะแถบเดียวนอน ควายวิ่งไปส่องมาฉายเขาดูดฟรีนั่นแหละแล้วก็ล้มต่อ โอ้ฟัก ล้มสองพรสวรรค์ สวยจริงๆแม่ง อะไรวะเนี่ย มัน save base เลย เอ้าแล้วลูกแม่เขาอะไรของพวกมึง ต้องเราแล้ววะวะใช่ปะ ทุกคนต้องเราแล้ววะจริงๆนะต้องเราแล้ว ต้องเราแล้วต้องเราแล้วอันนี้ต้องเราแล้วจริงจังเลย โอ้ แอล ที ขสัตว์ใครจะเล่นก็เล่น ไอ้ที่นั่นปล่อยตาย เริ่มไปขอบแมปสวย คนหนึ่งไม่ปั่นสวย เอ้า โอ้โหหักมุมข้างบน แม่อะไรวันเนี้ย บ้านฟ้าก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ ผลการเล่นเซโร่ตอนเที่ยงเหรอ มาดิ นู่นนอนอยู่ข้างบนนู่น โอ้โหเฮียสองหน้าต่าง ไปไป กูก็ไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้กันอะ เปิด เอาอะไรเพื่อน วิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งให้เร็วกว่านี้มันเพื่อนเดี๋ยวพี่เอาให้วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยน้อง วิ่งไปเลยน้อง เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้ เอ้ย เฮ้ย รอเพื่อนรอรอเดี๋ยวกูให้ต่อเดี๋ยวกูให้ต่อผมต้องโอ้โหไม้มันน้อยอ่ะแมปสองอ่ะ เพื่อนปัดอยู่ไหนนะ คนหนึ่งเปิดกล่องเลยเฮีย ยังไงก็ต้องมาเล่นก่อนครับตรงนี้ ต้องเล่นไม้แบบนี้วะไปไหนไม่ได้
วิ่งเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยเป็นขอบคุณนะติดตัวนี้ครับ ไม้ไม่มีแล้ว เหลือแผ่นนี้แผ่นเดียว ไม้หมดแล้วครับเหลือแผ่นนั้นแผ่นเดียว แผ่นขวาเล่นไปแล้ว เฮีย ตรงนี้โอเคมีแผ่นหนึ่งครับ จะอยู่มั้งนะ ได้อยู่มั้งนะ ไม่ได้ไหวอ่ะเนื้ออันนี้มันเดียว คือถ้ามันเอาเวลาไปปั่นอะรอดนะผมบอกให้แม่งไปนอนไอ้นี่อยู่ข้างบน หักมุม โอ้โหไม่ไหวแล้วบารัสสาม โอ้ยเหนื่อยไว กูเลยเฟสหนึ่งเพื่อน ถ้ามึงดึงกูได้กูมั่นใจว่ากูเล่นให้มึงได้อีกเฟสเดียว กูเหลือเฟสหนึ่งเพื่อน ขอแค่เอากูลงมา แล้ว ตัวอะไรนะ มึงทำดี ปุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ดีได้สัตว์อย่างงี้ไม่ดีอย่างงี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีถ้าอย่างงี้ไม่ดี มึงตายแล้วซาลีนามึงตายแล้ว แล้วสี่แถวแล้วซ้ายบนสุดตรงนี้มีไหม ไม่มีครับ โอ้โหเหี้ยตายไอ้สัตว์ ได้ครับ เฮ้ยท่อ ใจ มาดิ เฮ้ย ไม่ไหว แม่ง มึงดูกูอยู่ไหมมึงไม่มีใครดูกูเลยว่ากูจู้ขนาดไหนฮะไอสัตว์หักมุม เหี้ย